สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube รถไฟไทยการเดินทางนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณ ป้ายหยุดรถอโศกนะครับ ซึ่งเป็นจุดตัดทางรถไฟที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะฮะ ที่สุดเหมือนกันในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เครื่องกั้นยังลงไม่ได้นะครับ เนื่องจากรถยังติดอยู่นะครับ เนี่ยครับ ส่วนฝั่งนั้นก็จะมีพนักงานเครื่องกั้นนะฮะ เข็นเครื่องกั้นมา กันไว้นะฮะ แต่เชื่อเหลือเกินว่านั่นแหละครับ พูดมาทางขาดคำนะฮะ ไปแล้วครับ2 คัน เนี่ยฮะไม่มีใครรอหรอกครับ ไปแล้วฮะ นี่รถไฟก็กำลังมาแล้วเนี่ย เนี่ยฮะขบวน279นะครับ กรุงเทพปลายทางอรัญประเทศนะครับ เนี่ยก็ยังฝ่ากันอยู่นะครับ แบบนี้รถไฟต้องหยุดรอนะครับ เนื่องจาก ทางนี้ยังกั้นไม่ได้นะฮะ
พอเวลาแบบเบรกมีเรียนเช้า
นั่นแหละฮะรถไฟมาแล้วนะฮะ ไม่สนนะ ไม่กลัวตายครับ ชีวิตไม่มีค่านะครับ พร้อมที่จะฝ่าทุกเมื่อนะฮะ ยังไงครับคันนี้ ได้ไหมเรียบร้อยนะฮะ
มาแล้วรถไฟ
ตอนนี้ก็ยังกั้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะฮะ นี่ฮะ มันจะมีสักกี่ครั้งนะที่ว่ารถไฟต้องมารอ รถยนต์นะฮะนี่ครับไปกันเป็นทั่วหน้านะฮะ ไม่รออะไรทั้งสิ้นนะ โชว์มุมกว้างนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ยังไปไม่ได้นะครับ ครับ ตรงนี้ไม่กั้นนะครับ ก็ใช้พนักงาน โบกธงเอานะครับ อ้าวกั้นอยู่ฮะลงแล้วฮะเครื่องกั้น ไปแล้วนะครับขบวน279ไปทางอรัญประเทศ เราจัดว่าเป็นจุดตัดทางรถไฟที่ อำมหิตเหมือนกันนะฮะรถไฟต้องมารอรถยนต์นะ หลังจากจอดรับผู้โดยสารนะครับก็เดินทางต่อนะครับ มุ่งหน้าสถานีรถไฟคลองตันนะครับ สำหรับขบวน279นะครับ อันนี้น่าจะดีกว่าขบวน279นะครับ ใช่เลยนะครับ ไปแล้วครับขบวน279ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถึงแม้ช่วงนี้จะ ไม่ค่อยเหลือยอดวิวแล้วก็ตามนะครับแต่ก็จะอัพต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ